ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เรามาเปิดกันเล่นๆเนาะ เปิดกาชากันเล่นๆแพทไปเอ่ยนี่เปิดกาชาเล่นอยู่นี่เรา ไม่ใช่สิ เราต้องไป เราต้องไปหาสาวดุ้นเหมือนเดิม เทพแห่งลม อ่ะ อันนี้ อ่ะ ไม่น่าติดอะครับ จริงๆ ก็แค่จะมาทำ quest เฉยๆ เอาจริงอะ ก็จะซื้อเบนเน็ตไว้ ตอนแรกเบนเน็ตอยากได้เบนเน็ตจัง ลิซ่าก็อยากได้ แต่เบนเน็ตก็อยากได้ ก็เลยไม่รู้ว่าจะว่าไง แต่ว่าน่าจะเอาเบนเน็ตก่อน เขาบอกว่าทุกความสำเร็จมีเบนเน็ตเสมอ อ่ะ เผื่อจะได้ เนาะ พูดถึงก็มีสองอันนะ ทำให้ได้สองอันจังนะ มีใครเลื่อนขั้นได้บ้าง
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが。
โอ้ หรือเลื่อนขั้นไม่ได้ลิซ่า โอ้โหคนนี้เลื่อนขั้นได้เหรอ อ่ะเลื่อนเลย
喜び。
อ่ะ อุ้ยเจ็ดสิบอ่ะ ไม่มีรางวัลให้ด้วย คนไม่มีรางวัลเลื่อน
んうん。
เงี้เงี้ <laughs> ต้องเวลห้าสิบอ่ะ อ่า ทำอะไรไม่ได้เลย จริงเราต้องเปลี่ยนตัวละครนะ ตัวละครของเราเนี่ย คือน้องโยยนะครับ ไอ ดี เนี่ยคือน้องโยยจริงๆนะ ไอ ดี เนี่ย ก็คือ เพราะว่าโยยอ่ะ ดูโยยนะ คือประวัติของโยยอ่ะ นี่เลยเว้ย คือโยยอ่ะ เกิดวันเดียวกับเราเลย โยอิมิยะ เขาเป็นรุ่นน้องเลย แต่เขาเกิดวันเดียวกับเราเลย เราก็เลยอวย ไอ ดี เขา ไอ ดี เนี่ยเราก็เลยอวยเขา แล้วก็เป็น ไอ ดี เดียวด้วยที่เราอวย จริงก็กดเรื่อยๆสัก กดไม่ได้สิ เขาจะมาไหมอ่ะ ไม่น่ามาเนาะ ห่วง ใช่ได้เดิมใช่ เลเวนโบ เฮ้ย The Fruit ไม่ใช่ The Fruit Stingless เดี๋ยวนะ Stingless Stingless คือไม่มีสาย แต่ว่าเนี่ยคืออะไร อุ้ย คอเล เดี๋ยวนะ อันหนึ่งได้สอง มีเท่าไหร่แล้ววะ สามเฮ้ยได้แล้ว อันต่อไปก็ได้นี่งั้นกดอะไรจะบอกว่า แม่ไปโถอ่ะ น่าจะใกล้ตันแล้วมั้ง จะ ซี หก แล้วมั้งไปโถเนี่ย อ่ากดกดเล่นๆ กดตัวนี้เล่นๆเผื่อออก น่าจะม่วงสี่ตัวเลย ไม่น่าจะมีอ่ะ ดวง กดตู้ละสองอันนะแล้วตู้นี้เราหลุดเลทด้วยแน่นอน เฮ้ย รัด มีตัวละครแถมมาไหม มีได้รัดมาอันหนึ่ง ใครใช้อ่ะ ม่วง น่าจะเป็นม่วงยาวๆแหละตรงๆแล้วเนี่ย เราเล่นสายฟรีอ่ะไม่ได้เติม เราเติมก็เติมไม่เยอะเราเติมแค่ Battle Pass เติมเอาของเฉยๆเราก็ไม่ใช่สายฟรีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อยจ้า เนี่ยเราเติมเราก็เติม Battle Pass แต่ว่า แต่ว่า Battle Pass เรายังไม่ได้เติมเลยเรามีปัญหาชีวิตอยู่ ใครบ้างนะคอลี แม่ไม่โชว์ ตอนนี้สิบวิหลังถูกโจมตี จะแนบความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มเติมด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เย่เก็บแล้ว เก็บก็ได้นะทุกคนเนี่ยสายฟรีอะไรเงี้ย จริงๆทำก็ได้นะเนี่ยนี่เราทำมาสองอาทิตย์เนี่ย เกือบตันแล้วนะ น่าจะได้แค่เวลยี่สิบเอ็ดอ่ะ นั่นแหละ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย